สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภออู่ทองนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ เพลงนี้ครับแม่สาวออนไลน์เป็นเพลงที่
มางานรำลึก อาอาศรเพชรศรสุพรรณนะคะสำหรับบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
หัวหน้าศรเพชร นะครับได้บันทึกเอาไว้นะครับ
จะมีศิลปินท่านใดมากันบ้าง เดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะคะ เย้
ศิลปินที่แม่ๆนั้นรอคอยตั้งแต่ต้นรายการ
ออฟใช่ไหม
ครับผม
อ่ะแม่แม่จ๋าถ้ายังไม่ง่วงขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห
อ่ะเอาตรงนี้เลยง่ายๆปรบมือดังๆให้กับนันต์ไมค์ทองคำครับ
เชิญครับผม
ปรบมือดังๆต้อนรับลูกชายหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
โบกมือโบกมือแล้ว
มีคนตั้งเป็นล้านเดินผ่านชีวิต แต่ฉันไม่เคยคิด รักใคร ทุกมีเธอข้างกายแดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ขอเอ่ยคำจากใจให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน กลางคนตั้งเป็นล้านมีเธอตรงนี้ หมดแล้วความเหงา ในแววตา อยู่ด้วยกัน อย่างนี้ทุกวันได้ไหม ขอเอ่ยคำจากใจ ให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา ขอบคุณคร
ปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับผม
ับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับ อะไรไม่ใช่อันนี้ข้าวหลามพี่
ก็เล่นเดี๋ยวนึกว่าจะไม่เห็นไง
แม่ เห็นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้เป็นศิลปินรับเชิญอะไรนะครับวันนี้เป็นลูกวง
ลูกพง
ครับ
นี่
มาอยู่กับวงศรสุพรรณ
หัวหน้านี่
อยู่สามวันเลยนะ
ครับวันนี้
อยู่สามวันนอนนี่เลย
ใจครับ
อ๋อสุดยอด
นี่ไม่ไม่พักรีสอร์ทด้วยนะด้วยใจของเขาอะ
นอนไหนครับ
โรงเรียนเนี่ย
น้องนอนรีสอร์ท
อ๋อนอนด้วยกัน
อ่า
ใช่ครับ
ครับอย่าทำอะไรพี่นะคืนนี้
พี่อยากจะทำอะไรผมนะ
โอเค จ๋า อ๋อแม่ก็นอนนี้โอ้ขอบคุณแม่แม่ด้วยครับ
แม่ก็นอนนี่แม่อยู่สามคืน
เจอกันครับ
เอาละ นันได้ข้าวหลามไปแล้วใหญ่ดูมั่ง
นี่ นี่ก็เกลือ
เออ
โอ้แจ๋ว
เดี๋ยวเราไปกินกันสองคนสบาย อีกสักเพลงหนึ่ง
อีกหนึ่งบทเพลงครับผมจากน้องนันของเราครับ
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงของศรเพชร ศรสุพรรณ
ครับ
ที่น้องนันอยากจะร้องแล้วตั้งใจมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับอันนี้ให้นันให้ใหญ่ครับ
ใหญ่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 
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยถามใจ อยากได้เพชร ต้องมาสอกกา น้ำตาเล็ด นึกว่าเข็ด ก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำ น้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลิน กับเงินทั้ง พี่เองรักจริง กลับทิ้งฉันต้องมานั่งช้ำใจ อดีตว่าพี่จนแต่ตอนนี้ รักเศรษฐี เป็นไง เขาหลอกเขาชม เขาสมหรือไทย เขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย ช่างเอิงเอ้ยพร้อมกัน กลับมาเสียเถิดคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเอ็นรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอรับเอง
แม่แม่โยกไปเรื่อยๆจ้ะอ่า ฮึบฮึบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปกติจะแบบร้องแบบสนุกแต่วันนี้ตั้งใจมากๆกับเวอร์ชันนี้กับของน้องนันครับ
มาสามคืนด้วยกันครับนะฮะเจอกันน้องนันได้เลยนะครับ
พรุ่งนี้เรากินมาม่าดีกว่า
ติว่าพี่จนแต่ตอนนี้ รักเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชม เขาสมหรือไทย เขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย ช่างเอิงเอ้ยมันสะใจ ไม่น้อย กลับมาเสียเถิดคนดี ขอบคุณครับ มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเอ็นรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอรับเอง ขอบคุณครับ
แชมป์ไมค์ทองคำหกไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับปรบมือดังๆให้กับหนุ่มน้อยคนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
โอ้
เป็นไงครับเวอร์ชันนี้
โอ้พี่
ดีไหม
เอาจริงอันนี้แกล้งหรือเปล่าครับ เอาจริงครับพี่
เกือบเกือบพี่ใหญ่ครับรับรางวัลครับ
อันไม่ไม่เคยร้องเวอร์ชันนี้ครับตกใจมากเลยนึกว่าคนละเพลงกันเมื่อกี้
เกือบหลับเลยทีเดียว
ไม่ใช่
นะครับ
เรามางานศรเพชรวันนี้เราจะปกติแล้วน้องนันจะร้องเพลงนี้แบบในจังหวะไว
อ๋อ อ๋ออันนั้นเวอร์ชันนี้ไม่ใช่ของพ่อสมเพชรใช่ไหมครับ
ๆอันนั้นคือเป็นเวอร์ชันที่มาทำกันใหม่
อ๋อโอเค
แต่ก็ จังหวะแบบนี้ดนตรีคล้ายๆแบบนี้ก็คือถือว่าวันนี้น้องนันถ่ายทอดบทเพลงของศรเพชรศรสุพรรณได้สมบูรณ์แบบ
ครับผมอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าเขาเอามา
นะครับผม
cover ใหม่ทำดนตรีใหม่
อ่า
อ๋อโอเคครับ
แต่อันนี้คือต้นฉบับเลย
ครับผม
ครับ น้องนันยังไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยวให้
ครับผม
เดี๋ยวน้องนันยังอยู่นะครับผม
อ๋ออันนี้ อันนี้ใส่อันนี้ใส่ข้าวหลาม
อ่า
ครับอันนี้พี่ใหญ่เอาไปเลยอันนี้นันอันนี้ไม่เกี่ยวนะบอกก่อนนะ
อ่า อ่า เออน้องรู้แล้วเดี๋ยวก็ไปแบ่งกันกินที่ห้องอย่าไปแย่งกันดี
ไม่ได้เขาเคยแย่งผม
ก็ให้น้องมันกินกินหน่อยเป็นไงแล้วแบ่งให้น้องด้วย
ไม่ได้ก็ต้องพูดให้ชัดเจนครับผม เขาคุยกับเราวะ
อ่ะเดี๋ยวน้องนันพักผ่อนก่อน
โอเค น้องยังอยู่น้องยังอยู่ตรงนี้
อ่ะน้องยังอยู่ครับผม
ขอบคุณ
ครับผม
ปรบมือกับน้องนันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตบมือกับลูกวงศรสุพรรณวันนี้ครับผมนี่คือ
ครับ ขอบคุณ
วี ไอ พี
วี ไอ พี ด้วย
วี ไอ พี เป็นลูกวงวี
ศิลปินคนต่อไปครับพี่ใหญ่
ไอพี
เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หนูดีเจต้นน้ำพาคุณผู้ชมมานะคะที่งานรำลึกอาศรเพชรศรสุพรรณนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะกับ ช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและตอนนี้อย่าลืมด้วยนะคะกับคณะตลกหญิงดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคุณผู้ชมทุกแอปพลิเคชันเลยโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเจอกันค่ะ